สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี วัวชนทุกคน น้องสาววัวชนกลับมาแล้วนะคะ วันนี้น้องมีวัวชนคู่เด็ดๆมาบอกจ้า พี่ๆคนไหนที่อยากเชียร์ให้สนุกอยากลุ้นแบบมีสีสันเริ่มได้เบาๆไม่ต้องเยอะก็ร่วมได้นะคะ ที่น้องมีถ่ายทอดสดครบทุกคู่เปิดให้รู้พาราก่อนใคร ข้อมูลวงในข่าวสารแน่นๆ แถมยังมีกลุ่มพิเศษสำหรับคนที่อยากติดตามแบบใกล้ชิด ปัดขวาหน้าโปรไฟล์มาที่บ้านเขียวของน้องได้เลยนะคะโคแดงงามหนึ่งจักรวาลหรืออ้ายขวัญชนมาแล้วสามครั้งชนะทั้งสามครั้งเลยค่ะเชิงชนแบบเดินหน้ามุดบี้เน้นการเข้าหาเร็วมีลูกมัดทอพาข้างทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักเชิงเหนียวอึดทนยิ่งนานยิ่งได้เปรียบจุดเด่นเลยนะคะคือหัวใจนักสู้ไม่ยอมง่ายๆมักพลิกเกมท้ายๆเลยค่ะมาพบกับกระทิงเชียงรายทะเลหลวงนะคะชนมาแล้วแปดครั้งเชิงชนสายบุกหนักกดพลังปะทะเดินเร็วบี้ดันพาข้างแบบกดดันไม่ปล่อยมีลูกตีแรงทำให้คู่ต่อสู้เจ็บตั้งแต่ต้นเกมเชิงไม่ค่อยอ้อมค้อมมักเปิดเกมรุกตรงๆจุดเด่นเลยนะคะแรงปะทะและความดุดันถ้าเจอคู่ที่เชิงช้าจะเสียเปรียบทันทีเลยค่ะศึกนี้นะคะมันแน่นอนใครชอบเชิงใครชอบพลังมาลุ้นกันได้เลยจ้าปลายเชือกมีคำตอบชิงสองโลสนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ห้ามพลาดจ้า